สวัสดีครับ โจทย์ข้อนี้นะครับดำเดินเพื่อรอดครับ รูปตรงนี้นะครับ ขาวเพิ่งเบียดมาที่ขาวสามเหลี่ยมครับดำจะมีวิธีการรอดแบบไหนครับ ก่อนจะตอบนะครับ เราต้องดูลมหายใจด้วยนะครับ เหตุผลเพราะว่าดำเนี่ยไม่ได้เชื่อมกันสนิท พอไม่ได้เชื่อมกันสนิทนะครับ กลุ่มมันจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ ลมหายใจก็จะ ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครตอบอาตาริไปเลยอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับ เพราะว่า ขาวสามารถที่จะอาตาริก่อนได้ให้ดำเชื่อม แล้วก็จะเบียดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ double อาตาริ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดำเลยจำเป็นที่จะต้องเชื่อมก่อนครับ พอเชื่อมเสร็จปุ๊บขาวจะเดินหมากมือนำครับ โดยการอาตาริ 3 เม็ด ซึ่งบังคับให้ดำต้องจับกินครับ หลังจากนั้นก็เบียดเข้าไปอีกทีหนึ่งรูปตรงนี้ดำก็จะเหลืออยู่แค่ห้องเดียวครับ ซึ่งไม่พอกับการสร้างรอดครับ ย้อนกลับไปดูโจทย์ใหม่นะครับ รูปร่างตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราจำเป็นที่จะต้องแบ่งเป็น2ห้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องหาจุดแบ่งห้องให้เจอก่อน รูปนี้ถึงจะตอบถูกครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของจุดแบ่งห้องนะครับ เดินที่ P1 ครับ โอเค มีใครตอบถูกบ้างครับ หลังจากนั้นเนี่ยขาวทำไงครับ ขาวก็จะเบียดอีกด้านหนึ่งครับ เราจำเป็นที่จะต้องหาจุดแบ่งห้องโดยด่วนที่สุดนะครับ นั่นก็คือเดินที่ ดำ3ในรูปนี้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนอาตารินะครับ เพราะว่าเขาอาตาริมา พอเรา อาตาริกลับปุ๊บเนี่ยเขาจะเชื่อมไม่ได้ ถ้าเชื่อมโดนกิน3เม็ดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งสองด้านก็จะเหมือนกันครับ แล้วลมหายใจเรามีอยู่2ลมเราไม่ได้โดนอาตารินะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัว ซึ่งสุดท้ายเมื่อเขาเชื่อมไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องไปเชื่อมด้านนอกก่อน พอเรากินเราก็จะได้ห้องนั่นเองครับ ถ้าเขาเชื่อม2ด้านเราก็กิน2ครั้งเราก็ได้2ห้องครับ รูปร่างนี้ก็จะรอดนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนที่จะเดินสร้างรอดนะครับ โดยเฉพาะการที่เราจะต้องแบ่งเป็น2ห้องนะครับ พยายามหาจุดแบ่งห้องให้เจอนะครับ แล้วเราก็จะตอบถูกนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่โจทย์หน้านะครับ สวัสดีครับ